สวัสดีค่ะร้านใหม่นะคะแต่ก่อนตั้งอยู่หน้านายช่างเนาะตอนนี้ย้ายมาตรงตลาดโต้รุ่งบ้านบึงนะคะ
ถ้าจะมา
ถ้าจะมาจะเจอบิ๊กซีเลี้ยวซ้ายตรงซอยข้างบิ๊กซีมาจะเจอตลาดโต้รุ่งเลยค่ะแล้วก็
อืม
ปักหมุดมาที่ อ่าตลาดโต้รุ่งบ้านบึงก็ได้เจอแน่นอนค่ะ
ปักหมกปักหมุดมาเลยนะครับ
화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게.
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ยำครกจกกีนะ เดี๋ยวมาดูเหมือนเดิมนะ สโลแกนทางร้านนะ นี่นะ ข้อควรปฏิบัติขนาดสั่งยำนะ นะ ค้ากำลังตำเลยนะครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับน้องบีท
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก
เออตั้งแต่ย้ายร้านใหม่ไม่ได้มาเลย
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ แนะนำร้านหน่อยครับ ร้านใหม่ตั้งตรงไหนครับ
สวัสดีค่ะร้านใหม่นะคะแต่ก่อนตั้งอยู่หน้านายช่างเนาะตอนนี้ย้ายมาตรงตลาดโต้รุ่งบ้านบึงนะคะ
ถ้าจะมา
ถ้าจะมาจะเจอบิ๊กซีเลี้ยวซ้ายตรงซอยข้างบิ๊กซีมาจะเจอตลาดโต้รุ่งเลยค่ะแล้วก็
อืม
ปักหมุดมาที่ อ่าตลาดโต้รุ่งบ้านบึงก็ได้เจอแน่นอนค่ะ
ปักหมกปักหมุดมาเลยนะครับ
มาเลยค่ะ
อันนี้ทำยำอะไรอยู่ครับ
ต่อไปเป็นเหลาเซลมอนค่ะ
เหลาแซลมอนนะ เท่าไหร่ครับชุดนี้
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวมาดูจุกแค่ไหนนะ
คิดถึงทุกคนมากเลย
<laughs> ใครบอกใหญ่ทำพริกเข้าตาพี่หนุ่ม
<laughs> หายไปหลายเดือนมาก
<laughs> นี่นะน้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้าสูตรเลยนะ
สูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอกค่ะ
ผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะ
อืม
ร้านใหม่ก็จะมีโต๊ะนั่งกินได้นะ ใครอยากกินน้ำชงน้ำชาแก้มยำก็มีนะ
อืม จะปีใหม่แล้วเนอะ
จะปีใหม่แล้ว
อืม
ปีใหม่มีชุดอะไรใส่พิเศษไหมครับ
มี
มีไหม
วันที่ยี่สิบห้าเลยนะยี่สิบห้าธันวา
ยี่ห้าธันวาเหรอ
ใช่
มีชุดเด็ดๆเลยใช่ไหมครับ
แซ่บเหมือนเดิม
อืมแซ่บเหมือนเดิม
ขออนุญาตนะคะ
เกาเหลาแซลมอนก็จะแบบนี้เลยนะ
น้องม่อนก่อน แซลมอนสดๆเลยนะ
ที่นี่ใช้จะเป็นตัวเลยนะครับ
ใช่เอามาหั่นสดๆเลย ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว เป็นยังไงมั่งพี่เอก
หน้าหนาวเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
ใช
ห้ามกั่นไม่ได้ครับ
เอาก้างออกก่อน เดี๋ยวติดคอลูกค้า มาค่ะ
มาอย่างใส่กล่องภาชนะสวยงามเหมือนเดิมนะ
ยั่ว
แบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
ๆรับประกันความแซ่บ
รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นยำหอยนางรมนะคะ
ต่อไปเป็นยำหอยนางรมนะ
ลูกค้าขอแซ่บๆของพิเศษ ใส่ลงไปยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
ชอบกินกีไหนก็บอกได้นะกีเล็กกีกลางกีใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้กีใหญ่นะคะ
อันนี้กีใหญ่นะเดี๋ยวมาดูใหญ่แค่ไหน
<laughs> อันนี้เสียงเอียงเลย เสียงโทรศัพท์หนูเหรอ เราก็จะเน้นมะนาวสด
มะนาว มะนาวสดเหมือนเดิมนะไม่มีมะนาวขวดแปลกปลอมนะครับที่นี่
ไม่มีค่ะ บีบให้เห็น
บีบกันตั้งแตกสดๆเลยนะครับ
อืม อืม ดูปลาร้าอืม
น้ำปลาร้า
วันนี้ปลาร้าได้ข้นมาก นัว
สูตรสูตรผีไม่บอกนะแต่กระเทยบอกนะ
แต่กระเทยบอก ตอนนี้ยำจกกีมีสาขาของมีสาขาสองแล้วนะคะ
นี่นะมีสาขาสองแล้วที่ไหนครับ
อยู่หนองไผ่แก้วค่ะ ทางไปหนองใหญ่นะคะอำเภอบ้านบึงเรานี่แหละอยู่ตำบลหนองไผ่แก้วในตลาดเลย
อืม อืมมียำด้วยไหมครับ
ยำเหมือนกันค่ะ
อ๋อมียำเหมือนกันนะแล้วก็ทะเลถังแตกใช่ไหมครับ
ใช่เป็นทะเลถังแตก
อืม ไม่แตกได้ไงแม่งเล่นทุบเนาะ
ใช่ก็ทุบไปเลยสิคะ
<laughs> ทุกถัง
อืม ช่วงนี้ข้าวโพดแพงไม่ไหว แพงไม่พอเล็กนิดเดียว อืมดูเดี๋ยวมันข้นขนาดไหน
นี่นะอืม
น้ำลายใหญ่ ลูกค้าโซนพักมึงมาอุดหนุนได้นะคะ
อยู่เขตบ้านบึงชลบุรีมาได้นะใกล้ๆนะปักหมุดมาเลยนะตลาดโต้รุ่งนะ
อืม
บ้านบึงนะ
รับประกันอร่อยนัว
แซ่บนัวนะจุกๆนะ
ที่เปิดเอาหอยนางรมให้หน่อยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาหนังหอยนางรมใส่ไป อืมหอยนางรมหอมๆหวานเลยนะ ยั่ว
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทเอง
แปดสิบบาทนะนี่นะ
ร้านนี้ขายไม่แพง <laughs> ต่อไปจะเป็นยำกุ้งสดแยกน้ำนะ
ยำกุ้งสดแยกน้ำนะกลับบ้านนะ
ลูกค้าบอกขอเผ็ด
นี่นะสังเกตทัพพีนะได้ปิดพริกไว้ด้วยนะครับกลัวกระเด็นใส่พี่หนุ่มอีกนะ ถ้ากระเด็นใส่อีกทีนี้จะไม่มาเลยนะครับ
ร้องไห้แน่เลย
แซบแซบขึ้นตานะ
อืม อ๋อ ชาปลาร้า
ปลาร้า สูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะ
เคยบอก นัวแน่แม่
นัวนัว
อืม เราชิมทุกครกนะ อืม
เป็นไงครับผ่าน
นัว เลิศ ผ่านค่ะ กลาส
แซ่บจนต้องร้องกราดนะที่นี่นะ
อร่อย
ต่อด้วยอะไรครับ
เดี๋ยวหนูจะจัด ใส่กล่อง ให้ลูกค้าไว้ทานที่บ้านแยกน้ำ กุ้งของเรา จุกๆเลยนะครับแปดสิบบาท
อืมแปดสิบบาทจุกๆเลยนะ
นี่แหละถูก โคตรโรด
แบบนี้เลยนะแปดสิบบาทนะ
เลิศ
มาต่อนะครับต่อด้วยอะไรครับ
เออปูม้าหมูยอกุ้งสดจ้า
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
สองร้อยห้าสิบบาทลูกค้าขอพิเศษ
สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะขอพิเศษนะ
เหมือนเดิม ผงพิเศษ
คนฮาโลวีนเสียดายไม่มาเห็นใส่ชุดผี
ใช่
<laughs>
อืม
มะนาวน้ำดีมากเลยนะครับ
ยั่วๆแม่ ปลาร้า
เหมือนเดิมนะครับ
สูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอก
<laughs>
นัวมาก
คนๆเลยนะวันนี้นะ
อืม วันนี้ข้นสุดฤทธิ์ หืม
ดูหืมอดใจไหวได้ไง
ยั่วไม่ไหว อืม เหมือนเดิม อืม ผัดค่ะ
<laughs> นะแยกน้ำยำกลับบ้านนะ ส่วนมากช่วงนี้ลูกค้าแยกน้ำยำกลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าเลิกงานห้าโมง
อืม
ไปซื้อกลับไปทานที่บ้าน แต่เราจะเอา ปลูกรุ้งหมูยอใส่กล่องให้ดู นะคะ แม่งกรอบ น้ำข้าวโพดจะเข้าตราแล้วหนึ่ง
นะวัตถุดิบทางร้านก็จะแบบนี้นะ
ปูม้าเหมือนเดิม
ปูม้าตัวใหญ่มากนะ
ตัวใหญ่มาก เราก็ใส่ไปจุกๆไปเลย
ปูม้ากุ้งหมูยอเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะ
อันนี้ลูกค้า request มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่ม
นี่นะจุกๆเลยนะนี่นะ
อืมแล้วก็เพิ่มกุ้งด้วย ลูกค้าพิเศษคนพิเศษแล้วก็ใส่เยอะๆอืม
อืมนี่ ปิดฝาอย่างดีนะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตร้านน้องบรีทให้ดูเรื่อยๆนะยำครกจกกีนะ นะเดี๋ยววันนี้น้องบรีทขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ